I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always
สวัสดีครับ พบกับช่อง BrilliantPy ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาทำเวิร์กช็อปในการสร้างเว็บแอปพลิเคชันนะครับ โดยที่เมื่อมีคนกรอกข้อมูลใน Google Form นะครับ ข้อมูลก็จะถูกเก็บอยู่ใน Spreadsheet ใช่ไหมครับ เราก็จะเอาข้อมูลใน Spreadsheet เนี่ยมาทำการโชว์เป็น Data Table แบบนี้นะครับ ซึ่งคนภายนอกก็สามารถเข้ามาดูข้อมูลในส่วนนี้ได้ด้วยนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปที่จุดเก้าจุดเหมือนเดิม กดที่ Google Drive นะครับ อ่ะผมจะเข้าไปในโฟลเดอร์ที่ผมทำงานประจำนะครับ BrilliantPy ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่หนึ่งโฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อว่า webapp Show Data นะครับ กดสร้างครับ ดับเบิลคลิกครับ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมจะสร้าง Google Form แบบเร็วๆไปก่อนนะครับ
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing.
อ่าแล้วผมจะทำการกรอกฟอร์มหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะกดส่งนะครับ อ่าแล้วผมจะมาที่การตอบกลับแล้วผมก็จะสร้าง spreadsheet ขึ้นมานะครับ กดสร้างครับ อ่าเราก็จะได้ข้อมูลออกมาแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับผมจะไป Copy ข้อมูลดัมมี่เข้ามาเพิ่มนะครับ ให้ Copy มาจากแถวที่สองนะครับ ตัว Title ไม่ต้องเอามานะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ กดคัดลอกครับ แล้วก็มากดวางตรงนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับ กดไปที่ส่วนขยายแล้วก็เปิดแอปสคริปต์ขึ้นมาเพื่อเตรียมเขียนโค้ดครับ อ่าเดี๋ยวผมจะขอปิด Google Form ไปก่อนนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บ brilliantpy dot com นะครับ ไปที่บทความนะครับ แล้วก็เลือกสร้าง webapp นะครับ scroll มาด้านล่างครับ อันดับแรกนะครับ ในเวิร์กช็อปนี้จะมีไฟล์หลายไฟล์หน่อยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมจะก๊อปชื่อไฟล์แรกมาก่อนนะครับ ผมจะมาทำการเปลี่ยนชื่อนะครับ กด Enter นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะตั้งชื่อโครงการด้วยนะครับ กดเปลี่ยนชื่อครับ อ่าคราวนี้กลับมาที่เว็บไซต์นะครับ ก็ทำการกด Copy Code ไปได้เลยนะครับ ผมกด Delete นะครับ แล้วผมกด Ctrl V ต่อมา scroll ลงมานะครับ เราจะมาไล่ Copy ไปทีละไฟล์เลยนะครับทำการเพิ่มไฟล์ใหม่นะครับ เลือกเป็น เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ตั้งชื่อนะครับ กด Enter นะครับ ทำการ Copy Code นะครับ โค้ดเดิมทำการกด Delete ทิ้งให้หมด แล้วก็กด Ctrl V นะครับต่อมานะครับ ไฟล์ที่สาม ไฟล์ Style เหมือนเดิมนะครับ กดบวกแล้วกด เอช ที เอ็ม แอล นะครับ กด Enter นะครับ ทำการ Copy Code นะครับ ลบโค้ดดั้งเดิมออกนะครับ กด Delete นะครับ ผมกด Ctrl V scroll มาครับ อันนี้ไฟล์สุดท้ายนะครับ กดเครื่องหมายบวก เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ทำการวางชื่อลงไปแล้วกด Enter เหมือนเดิม ทำการ Copy Code นะครับ แล้วก็เอามาแทนที่อันเดิมนะครับ ผมกด Delete แล้วกด Ctrl V อ่าแล้วก็กด Save นะครับ อ่าเราจะมาเริ่มต้นกันที่ไฟล์แรกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ การเขียนโค้ดสไตล์ BrilliantPy นะครับ เราจะทำส่วนของ Editable เอาไว้ให้แล้วนะครับ ในส่วนแรก Sheet Name นะครับ ก็เอามาจากตรงนี้นะครับ ก็เป็นการตอบแบบฟอร์มหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร ต่อมา Index Column นะครับ ในส่วนนี้ก็คือเราจะต้องเอาชื่อคอลัมน์ของเราเนี่ยเอามากรอกนะครับ ซึ่งจะเป็นการเขียนแบบนี้นะครับ ก็คือประทับเวลาคอลัมน์ที่ศูนย์ ชื่อสกุลคอลัมน์ที่หนึ่งนะครับ เราจะเริ่มนับคอลัมน์โดยเริ่มจากคอลัมน์ที่ศูนย์นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นประทับเวลาศูนย์ชื่อสกุลหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จนจบที่ดาวน์โหลดห้านะครับ อันนี้ก็คอลัมน์ที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ก็ถูกต้องนะครับ ตรงนี้เช็คให้ดีนะครับ ชื่อต้องตรงกันนะครับ ต่อมานะครับ order select col นะครับ ในส่วนนี้ก็คืออ่าเดี๋ยวผมจะเปิดแท็บที่ผมปิดไปเมื่อกี้ขึ้นมาคืนก่อนนะครับ อ่า อันนี้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับ อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับว่าเราจะนำข้อมูลจาก Spreadsheet เนี่ยเอามาโชว์ในรูปของเว็บแอปพลิเคชันนะครับ แต่เมื่อมาดูข้อมูลจะเห็นว่าข้อมูลจะประกอบไปด้วยประทับเวลาชื่อสกุลต่างๆนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการจะเอามาแสดงเนี่ยอาจจะไม่ได้เรียงลำดับหรือต้องการทุกคอลัมน์จาก Spreadsheet นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยจะมีคอลัมน์ลำดับ ซึ่งในนี้ไม่มีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในขั้นตอนต่อไปนะครับ ว่าเราจะเพิ่มมาได้ยังไง ต่อมานะครับ จะเห็นว่าก็จะเป็นคอลัมน์อีเมลแล้วตามด้วยชื่อสกุลนะครับ แต่ว่าใน Spreadsheet ของเราเนี่ยจะเห็นว่าชื่อสกุลมาก่อนอีเมล ณ จุดนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าสคริปต์เราเนี่ยสามารถสลับคอลัมน์ก่อนหลังได้นะครับ เรียงได้เองทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะแล้วก็จะเป็นอีเมลชื่อสกุล รูปโปรไฟล์ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ อีเมลชื่อสกุล รูปโปรไฟล์ดาวน์โหลด ก็จะเห็นว่าคอลัมน์เพศที่เราไม่ต้องการเอามาโชว์ก็สามารถตัดทิ้งออกได้เช่นเดียวกันนะครับ อ่ะคราวนี้กลับมาดูที่สคริปต์นะครับ ในส่วนของ order cell column เนี่ยก็คือคอลัมน์ที่เราต้องการที่จะเอามาโชว์ใน webapp ของเรานั่นเอง ซึ่งจะเรียงตามลำดับตามนี้เลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าผมกำหนดเป็นอีเมล ชื่อสกุล รูปโปรไฟล์ แล้วก็ดาวน์โหลด ตัว webapp ของเราก็จะเป็นอีเมล ชื่อสกุล รูปโปรไฟล์ แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการจะให้โชว์คอลัมน์ไหนหรือเรียงลำดับอย่างไรก็มาจัดที่บรรทัดนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็เปลี่ยนแค่ตัวข้างในนะครับ ตัวข้างหน้าไม่ต้องสนใจนะครับ แล้วก็ถ้ามีคอลัมน์เพิ่มก็คอมมาเพิ่มไปได้เรื่อยๆนะครับ อ่าแล้วส่วนต่อมานะครับ is first num col นะครับ ในส่วนนี้คืออะไร ในส่วนนี้จะเซตค่าได้ สอง ค่า นั่นก็คือ true กับ false นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเซตเป็น true ตัวสคริปต์เนี่ยจะทำการเพิ่มคอลัมน์ที่เป็นลำดับให้อัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าเราเซตเป็น false นะครับ ตัวตาราง webapp ของเราเนี่ยก็จะเริ่มที่คอลัมน์อีเมลชื่อสกุลก็คือจะไม่มีคอลัมน์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถปรับแต่งได้เลย ในส่วนของไฟล์แรกตั้งค่าเท่านี้ครับ ต่อมาไฟล์ที่ สอง index dot html นะครับ ในจุดนี้ถ้าต้องการแก้ไขจะอยู่ตรงนี้นะครับ นั่นก็คือ อยู่ในส่วนนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนคำเป็นของตัวเองได้เลย ไฟล์ต่อมานะครับ style dot html ในส่วนของ style เนี่ยก็จะเป็นการจัดรูปแบบของ webapp ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขนาดตัวอักษรอะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถมาลองเล่นดูได้นะครับ font size ขนาดตัวอักษรนะครับ color สีตัวอักษรอะไรประมาณนี้นะครับ หรือ background ตรงนี้นะครับ ก็เอามาเปลี่ยนได้นะครับ เอาลิงก์รูปอื่นมาเปลี่ยนได้ ในส่วนของรูปโปรไฟล์เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Profile Image เนี่ยก็จะมี width กับ height นะครับ ซึ่งก็สามารถมาปรับเปลี่ยนขนาดในหน่วยของพิกเซลได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการปรับแต่งในส่วนนี้จะเรียกเป็นภาษา ซี เอส เอส นะครับ ซึ่งก็คือเป็นภาษาที่เอาไว้ในการตกแต่งเว็บปกติอยู่แล้วนะครับ สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมต่อได้เลย อ่าแล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ JavaScript JavaScript เนี่ยเราจะทำการปรับแต่งแค่ ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้คืออะไร ให้เราสังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือจริงๆในส่วนนี้จะสัมพันธ์กันกับที่เราตั้งไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็คืออันดับของคอลัมน์นะครับ จะเห็นว่าเป็นอีเมลชื่อสกุลรูปโปรไฟล์ดาวน์โหลดใช่ไหมครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นอีเมลชื่อสกุลรูปโปรไฟล์แล้วก็ดาวน์โหลดเช่นเดียวกัน ซึ่งเราทำการเซตให้คอลัมน์ลำดับเป็น true ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเพิ่มคอลัมน์แรกเป็นลำดับเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับจะเห็นว่าทำไมมีบางบรรทัดที่สั้นๆ มีบางบรรทัดที่มีไส้ข้างในเยอะๆด้วยนะครับ ก็จะอธิบายประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าหลักการของการดึงข้อมูลใน Spreadsheet มาโชว์เป็น webapp เนี่ย ก็คือใน Spreadsheet เนี่ยจะเป็นตัวอักษรธรรมดาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคอลัมน์อีเมลกับคอลัมน์ชื่อสกุลเนี่ยจะเห็นว่าเราสามารถเอาตัวอักษรน่ะเอามาวางแปะได้เลย เพราะฉะนั้นเคสเนี้ย เราจะสามารถเขียนเป็นแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็คือสั้นๆได้เลย ตัวสคริปต์จะทำการแปะตัวอักษรให้ตามคอลัมน์ให้อัตโนมัตินะครับ แต่ว่านะครับถ้าเรามาดูที่ webapp เนี่ยเราจะเห็นว่าในส่วนของรูปโปรไฟล์กับดาวน์โหลดเนี่ย ถ้าเกิดเราทำด้วยวิธีเดียวกัน ตัว webapp เราเนี่ยจะไม่โชว์เป็นรูปนะครับ แต่จะโชว์เป็นตัวอักษรเป็นลิงก์แบบนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ต้องการ เพราะฉะนั้นในส่วนของรูปภาพกับการดาวน์โหลดเนี่ยก็เลยจะต้องมีการจริงๆ คือการปรับรูปแบบการแสดงผลนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดูเนี่ยก็จะเป็นการปรับประมาณนี้ ซึ่งในส่วนนี้เขาเรียกว่า tag เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ภาษาในการเขียนเว็บไซต์นะครับ ก็ไปศึกษาเพิ่มเติมต่อได้นะครับ ซึ่งก็อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็คือในส่วนของถ้าเราจะแสดงรูปภาพบนเว็บนะครับ ก็คือเราจะต้องทำการเขียนให้อยู่ภายใต้แท็ก img เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าเกิดเรามีคอลัมน์อื่นที่เป็นรูปภาพนะครับ เราก็สามารถก๊อปก้อนเนี้ยไปใช้ได้เลยนะครับ แค่เรียงลำดับให้ตรงกับคอลัมน์ที่เป็นรูปตัวเองก็พอนะครับ ในส่วนนี้ไม่ต้องแก้ไขอะไร ต่อมา ในส่วนของดาวน์โหลดเช่นเดียวกันนะครับ ในการที่จะทำให้ webapp โชว์เป็นรูปดาวน์โหลดแบบชี้แล้วมันเป็นลิงก์อะไรแบบนี้ได้นะครับ ก็จะต้องเขียนภายใต้แท็ก A เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีลิงก์แบบนี้มากกว่าหนึ่งอันก็ ก๊อปทั้งก้อนไปได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ปรับแต่งได้ตามข้อมูลใน spreadsheet ของเราเลย อ่ะ ต่อมาเราก็ไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ ในครั้งแรกจะต้องกดตรงนี้ก่อนนะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ กดตรงรูปฟันเฟืองแล้วกด webapp นะครับ เลือกเป็นทุกคนแล้วก็การทำให้ใช้งานได้ครับ อ่าแล้วก็กดให้สิทธิ์เข้าถึงนะครับ กดที่เมลของเรา ไปที่ขั้นสูงแล้วก็ ไม่ปลอดภัยนะครับ แต่ว่าของเราเขียนเองปลอดภัยแน่นอน กดอนุญาตครับ อ่าเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็เอาลิงก์ของในส่วนของ webapp เนี่ย เอาไปทดสอบได้เลยนะครับ อ่ะก็จะเห็นว่าข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราเทียบกับข้อมูลใน spreadsheet ของเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่ง แถวนะครับ แต่ว่าเป็น title ไปแถวแรก เพราะฉะนั้นข้อมูลของเราก็จะมี หนึ่งพัน แถวนะครับ ก็กดเล่นดูได้นะครับ มีการจัดลำดับข้อมูลได้นะครับ ทุกคอลัมน์สามารถ sort ข้อมูลได้หมดเลย แล้วก็ Search ได้นะครับ ซึ่ง Search ของตัวนี้จะเป็นการ Search ทุกคอลัมน์เลยนะครับ จะเห็นว่าผม Search เลขสิบเนี่ย ลำดับที่สิบก็จะเจอนะครับ ตัวอีเมลที่มีเลขสิบก็เจอเช่นเดียวกันนะครับ ชื่อสกุลที่มีเลขสิบก็เจอเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างครอบคลุมเลยนะครับ ในส่วนรูปภาพก็สามารถกดคลิกเพื่อดูรูปใหญ่แล้วก็จะบันทึกก็ทำได้นะครับ ในส่วนของดาวน์โหลดก็เช่นเดียวกัน สามารถคลิกไปแล้วก็ไปกดดาวน์โหลดเป็นไฟล์ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะคราวนี้กลับมาในส่วนของการเขียน webapp นะครับ ในกรณีที่เรากำลังพัฒนา webapp อยู่ก็จะมีการปรับเปลี่ยนแล้วดูรูปแบบบ่อยๆนะครับ ซึ่งให้เราทำแบบนี้ครับ ให้เรากดมาที่การนำการทดสอบไปใช้งานนะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแทนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองวางให้ดูนะครับ เราจะเห็นว่าลิงก์ที่เราทำเมื่อกี้มันจะเป็น slash execute นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวที่สมบูรณ์แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรายังเขียนไม่เสร็จเนี่ย ก็ให้ใช้ลิงก์ dev เพราะว่าไม่งั้นเราจะต้องรันเวอร์ชันเยอะไปเรื่อยๆนะครับอ่ะคราวนี้สมมติผมทำการเปลี่ยนคำนะครับอ่ะเพิ่มจากลำดับเป็นลำดับที่นะครับ ผมก็แค่ทำการเซฟแล้วก็ดูลิงก์ที่เป็น dev นะครับ สามารถกด refresh มันจะ refresh ให้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามา refresh ที่ตัว execute เนี่ย มันจะแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็คือมันกับว่าเหมือนเรา publish ตัวแอปของเราเสร็จไปแล้วนะครับ จะแก้ไขไม่ได้อีก จะต้องอัพเป็นเวอร์ชันใหม่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือถ้ากำลัง dev อยู่เนี่ย ก็ให้มาใช้ตัว slash dev แก้ไขไปให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าแก้ไขจนคิดว่าโปรแกรมของเราเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าผมคิดว่าผมปรับจน webapp ของผมโอเคแล้วนะครับ เมื่อผมจะ publish ขึ้นให้คนอื่นใช้งานได้เนี่ย ผมก็จะต้องกดไปตรงนี้นะครับ แล้วก็จัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ แล้วก็กดแก้ไขนะครับ เปลี่ยนเวอร์ชันนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็กดการทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำแบบนี้นะครับ จะทำให้ลิงก์ที่เราแชร์เนี่ยไม่เปลี่ยนนะครับ ก็คือยังเป็นลิงก์เดิม เป็น execute เดิมนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าผมกด refresh จากเมื่อกี้ที่ข้อมูลไม่อัปเดตอะไรนะครับ ก็จะอัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาติดปัญหาตรงไหน หรือมีข้อแนะนำอะไรก็สามารถพูดคุยแนะนำสอบถามไว้ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ